โจทย์ใหญ่โจทย์สาคัญของรัฐมนตรีท่านใหม่ของกระทรวงสาธารณสุขเฉพาะแค่เรื่องนี้ไหมครับหรือว่ายังมีเรื่องอื่นๆอีกยังมีเรื่องอื่นๆนะครับเพราะว่ามิติสุขภาพเนี่ยมันครอบคลุมในทุกมิติอย่างใครจะไปคิดว่าเรื่องจํานําข้าวเนี่ยคนจะมาถามกับท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ จะบอกว่าตอนนั้นผมก็อยู่ในเหตุการณ์นะครับที่มีนักข่าวถามคุณสมศักดิ์ว่าเอ๊ะมันกินได้ไหมเนี่ยข้าวเก่า10ปีแล้วก็ในหมวกของคนที่ดูแลเรื่องสุขภาพเนี่ยจะตอบคําถามนี้ยังไงก็เห็นว่าก็มีฟรอร์มของนักการเมืองเข้าใจมูท์แอนโทนของสังคมคแล้วก็เข้าใจบทบาทของตัวเองด้วยว่าอยู่นะตรงนี้เนี่ยจะต้องพูดอย่างไรถึงจะไม่ท,ทวลงว่างั้นแต่ว่านอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยอย่างที่คุณนุ่งโรดสังเกตไปเนี่ย เข้ามารับตําแหน่งเพียงประมาณสองเดือนที่ทํางานเต็มเวลาในกระทรวงสาธารณสุขก็เกิดความเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องนะครับที่เห็นได้อย่างชัดๆก็คือเรื่องกัญชากับยาบ้าเนี่ยพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยแล้วก็ดูเหมือนว่า2เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่เวลาคุณสมศักดิ์ให้สัมภาษณ์เนี่ย ก็แล้เป็นพูดกัแบบเข้าปากคือชนานาญที่จะพูดเรื่องแบบนี้แต่จริงๆแล้วโจทย์ของระบบสาธรารณสุขอื่นๆ,อ,นๆอาจจะเป็นเรื่องที่คุณสมศักดิ์จะต้องให้ความสําคัญด้วยเหมือนกันในฐานะคนที่เข้ามาดูแลกระทรวงสาธรารณสุขนะครับอย่างนี้ครับเราตั้งชื่อตอนวันนี้ว่า,าวัดใจนะครับใบส่งตัววัดใจคุณสมศักดิ์แล้วก็พยายามจะแบ่งให้ดูว่า อารมณ์ของคนในกระทรวงวงในของคนในกระทรวงเนี่ยเขากําลังมีมูทแอนโทนในเรื่องของโจท,ทย์ท้าทายที่จะเข้ามาให้รัฐมนตรีคนใหม่ได้ทํางานเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างแบ่งเป็น2อ,อารมณ์เลยนะครับ,รบอารมณ์ในส่วนของนโยบายที่เป็นเรื่องการเมืองอ,อย่างเช่นเรื่องยาบ้า5เม็ดเนี่ยตอนนี้ก็คือนาะยกรัฐมนตรีอยูอ่ดีก็สั่งนะครับให้ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยแก้กฎกระทรวงกลับไปเป็น1เม็ดอันนี้เรียกว่าทําเพื่อที่จะเรียกคะแนนนิยมหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมาเนี่ยทางรัฐมนตรีชนน่านก็โดนทัวร์ลง ว่าเป็นรัฐมนตรี5เมตรเปิดโอกาสให้คนเสพแต่อีกด้านหนึ่งต้องบอกว่ารัฐมนตรีชนน่านก็เคยให้สัมภาษณ์มาโดยตลอดว่าก็นี่ไงที่5เม็ดเนี่ยเปิดโอกาสให้คนเสพเนี่ยเข้ามาบําบัดเปิดโอกาสคืนคนดีสู่สังคมแล้วถ้าเกิดว่ากลับไปเป็นยาบ้าน1เมตร มันจะเกิดคําถามว่าจะมีคนล้นคุกหรือไม่เพราะว่าก่อนหน้านั้นที่กลับที่เรายกระดับมีการเปลี่ยนแปลงเอาเรื่องการบําบัดเข้ามาเพื่อจะแก้ไขปัญหานักโทษล้นคุกอันนี้ต้องจับตาดูดูต่อว่าได้คะแนนเสียงจริงคนชมจริงนะครับไปดูในคอมเมนต์ในแต่ละข่าวเนี่ยก็ดีเห็นด้วยถูกต้องราถูกทางแล้วครับแต่ว่าปัญหาในระยะยาวเนี่ยมันจะยังไงหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อที่จะทําในเรื่องของการสื่อสาร เพราะว่าที่ผ่านมาสังคมอาจจะเข้าใจว่าเอหเม็ดคือการเปิดโอกาสหรือเปล่าแต่ถ้าบอกว่าต่อไปนี้หเม็ดให้เห็นเลยมีการแก้จริงจังมันอาจจะลดแกระแสสังคมลงมาได้นี่ก็คือเนี่ยคือนโยบายที่เป็นโจทย์เรื่องการเมืองกัญชาครับกัญชาก็เริ่มที่จะมีความชัดเจนมากขึ้นก็มีการบอกว่าเอาละเดี๋ยวจะกลับมาเป็นขึ้นบัญชียาเสพติดประเภท5ก็คือก่อนในยุคข,ของคุณอนุทินจะปลดล็อกเราก็ปล่อยผีให้คนสูบกัญชากันมา1ปีนะครับแต่อย่างบอกว่า อันนี้คือการกลับมาขึ้นบัญชีที่5แล้วมันจะเป็นยาเสพติดตลอดไปเพราะมันมีอีกก๊อกหนึ่งก็คือการทําร่างพรบรรกัญชารตรงนี้อาจจะเปิดช่องหรือเปล่านี่ต้องจับตาดูต่อไปนะครับเพราะว่าคนที่ยังสนับสนุนการใช้กัญชาในเชิงเศรษฐกิจนะครับก็ยังมีอยู่ในขณะที่ทางการแพทย์ไม่มีใครปฏิเสธว่าจะไม่ให้ใช้แต่ว่าถ้าจะเอามาใช้เชิงสันทนาการทาผลิตภัณฑ์ต่างๆอะไรเี้ยแบบนี้ยังมีคําถามครับเรื่องพรบอสม ที่จะยกระดับเรื่องค่าตอบแทนรวมถึงเรื่องการถ่ายโอนรอพสตอเหล่านี้เป็นโจทย์นโยบายบทางการเมืองซึ่งทั้งหมดนี้คุณวชชิริศบอกว่าแถบนี้คุณสมศักดิ์ตอบคาถามได้ดีตอบคาถามได้ดีแล้วก็ต้องเรียกว่าท่านเป็นนักการเมืองมืออาชีพอย่างที่บอกก็ค,ค,คือรู้ว่ามูดแอนโทนแบบนี้ตอบแบบนี้ได้คะแนนเสียงได้คะแนนนิยมแล้วฝั่งของโจทย์นโยบายระบบสาธารณสุขครับอันนี้ถือว่าทําได้ดีไหมครัอันนี้แหละคือสําคัญคแล้วก็ได้ไปถามหลายเรื่องเกี่ยวกับนโยบายรักษาทุกที่นะครับเพราะอย่างที่บอกว่า ในเรื่องของระบบสาธารณสุขเนี่ยมันซับซ้อนมีหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เรื่องอะไรบ้างที่เป็นเกี่ยวกับระบบสาธารณสุขระบบสุขภาพที่สําคัญสําคัญอย่างบัตรประชาชนไปเดียวรักษาทุกที่เนี่ยก็พูดกันมานานแล้วนะครับนำร่องไปแล้ว45จังหวัดแต่อยากให้โฟกัสไปที่กรุงเทพมหานครว่ามันจะมีปัญหาหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องใบส่งตัวด้วยเรื่องการพัฒนาระบบแพทย์ปฐมภูมิอันนี้ก็สําคัญเพราะว่าถ้าทําเรื่องรักษาทุกที่เนี่ยเอาจริงๆแล้วคนไม่อยากไปรักษาโรงพยาบาลไกลๆหรือว่าไปกระจุกตัวในโรงพยาบาลใหญ่แล้วครับเพราะฉะนั้นการพัฒนาระบบแพทย์ปฐมภูมิ ใกล้บ้านใกล้ใจก็เลยเป็นสิ่งจําเป็นแต่ท่านจะมา ตอบโจทย์ตรงนี้อย่างไรเนี่ยต้องดูกันต่อไปในขณะที่เรื่องแพทย์ขาดแคลนก็ยังแก้ไม่จบนะครับคุณหมอที่โรงพยาบาลต่างๆเนี่ยถ้าเข้าไปถามเนี่ยยังควงเวร24ชั่วโมงเกิน24ชั่วโมงตอบอ,อ,อยู่เลยนะฮะแล้วก็จะทํายังไงจะเพิ่มแพทย์หรือว่าจะดึงกระทรวงสาธารณสุขออกจากกอพอมาบริหารคนเองอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐมนตรีคนใหม่ต้องตัดสินใจต่อจากคุณหมอชนนน่านแต่อยากให้โฟกัสเรื่องใหญ่ครับก็คือระบบสุขภาพกทมในเรื่องของปัญหาใบส่งตัวอย่างที่บอกไป ว่าตอนนี้นโยบายรักษาทุกที่เนี่ยมันเป็นนโยบายเรือธงของพักเพื่อไทย45จังหวัดโปรโมทแล้วจัดอีเวนต์แล้วเหมือนจะทำได้จริงแต่พอกลับมาดูในกรุงเทพมหาคนครซึ่งมีความซับซ้อนซับซ้อนยังไงผมไปตามผู้ป่วยคนหนึ่งที่เป็นผู้ป่วยคนใช้สิทธิ์บัตรทองครับไปดูว่าเขามีปัญหาใบส่งตัวยังไงแล้วเขาตั้งคําถามด้วยครับว่าอย่างเนี้ยถ้ายังมีปัญหาเรื่องใบส่งตัวแบบเนี้ยนโยบายรักษาทุกที่ของรัฐบาลเนี่ยมันคงทําได้ไม่จริงครับ หญมมิงชราววัย79ปีมีภาวะสมองเสื่อมและป่วยหลายโรครุมเร้าทั้งหัวใจไตเบาหวานและกระดูกต้องเข้าออกโรงพยาบาลระดับตติยภูมิเป็นประจำเพื่อพบแพทย์ตามนัดหมอบอกว่าเธอพร้อมจากไปทุกเมื่อ สรินญ,ญาวงถาวรมั่นลูกสาวของมายุรีต้องดูแลแม่อย่างใกล้ชิดถ้าไม่มีสิทธิ์บัตรทองครอบครัวคงล้มละลายจากค่ารักษาพยาบาลก่อนวันที่หนึ่งมีนาคม2567สริญญายังพาแม่ไปพบหมอทั้งโรงพยาบาลจุฬาและศิริราชโดยขอใบส่งตัวเพียงหนึ่งครั้งอยู่ได้นาน6เดือนถึงหนึ่งปีไม่ต้องวิ่งกลับไปกลับมา แต่สองเดือนแล้วหลังสปสอชเปลี่ยนรูปแบบการจ่ายเธอต้องวิ่งไปขอใบส่งตัวใหม่ทุกโรคจากคลินิกชุมชนอบอุ่นตามสิทธิ์และต้องขอเจรจาหลายครั้งกว่าจะได้ใบส่งตัวซึ่งมีอายุเพียงเดือนเดียวและต้องกลับมาขอใหม่ทุกครั้งเมื่อต้องพาแม่ไปพบหมอเขาก็บอกว่าทางถ้าออกของซินีล่าเนี่ยยังไม่รู้ว่าเขาจะต้องเป็นคนออกหรือเปล่า เขาก็ปฏิเสธการออกเขาอ้างว่าไม่มีใบสรุปประวัติเราก็จะมีแค่ใบรับรองแพทย์อย่างเนี้ยค่ะแล้วก็ใบที่อย่างนี้ใบรับรองแพทย์ต่างๆอย่างนี้ค่ะเอามาให้เขาดูก่อนเพราะว่าเราอย่างนี้เวลาเมื่อกี้ใช่ไหมคะที่เป็นใบส่งตัวแล้วก็จะมีให้เขียนหมอตอบกลับว่าเป็นยังไงเมื่อเร็วๆนี้แม่ของเธอน้ำท่วมปอด ต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬากระทานหาันทำให้เธอไม่มีเวลาไปขอใบส่งตัวจนเกือบจะต้องจ่ายเงินเองแต่เจร,จา,ารเจากับโรงพยาบาลจนสามารถเบิกจากกองทุนฉุกเฉินของบัตรทองได้เหตุการณ์นี้ทําให้สริญญาตั้งคําถามถึงนโยบายรักษาทุกที่ของรัฐบาลว่าจะเป็นจริงได้แค่ไหนการที่ออกมาดิ้นรนในการขอใบส่งตัวหคือเรามีแม่คนเดียวเนาะ แล้วพ่อเราเสียไปแล้วอย่างที่แม่บอกแล้วเราก็ความกตัญญูความรักเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่เรื่องสิทธิ์เนี่ยแล้วก็บวกกับภาวะโรคที่เราถามต้นสังกัดทุกที่แล้วว่าไม่ว่าจะเป็นคลินิกสวสโรงพยาบาลเลือดทุกคนก็สรุปแล้วว่าเออไปรักษาอย่างโรงพยาบาลที่คุณเคยรักษาจะดีกว่าเพราะผ่านสมรภูมิมาเยอะแล้ว ให้ช่วยคิดกว้างๆแล้วก็คิดถึงประโยชน์ที่จะเกิดกับผู้ป่วยก่อนเงินนะคะเพราะเงินน่ะพวกคุณคิดแล้วก็บริหารอยู่แล้วการขอใบส่งตัวครั้งล่าสุดเพื่อใช้ในเดือนถัดไปสริญญาได้รับแจ้งจากคลินิกชุมชนอบอุ่นว่ากำลังจะขอยกเลิกสัญญากับบัตรทองเพราะขาดทุนหากเป็นเช่นนั้น เธอยังไม่รู้ว่าต้องไปขอใบส่งตัวจากคลินิกไหน ปัญหาเรื่องใบส่งตัวที่กรุงเทพมหานครอาจจะบอกว่ามันคือความต่างครับอย่างระบบในต่างจังหวัดที่บอกว่าทําเรื่องรักษาทุกที่ได้ง่ายเพราะว่าโรงพยาบาลหรือว่าหน่วยให้บริการส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่กับสังกัดกระทรวงสาธารณาสุขแต่พอย้อนกลับมาที่กทมเนี่ยมันจะมีโรงพยาบาลหลายสังกัดมากเพราะฉะนั้นการส่งตัวการเบิกจ่ายเงินการตามจ่ายนี่คือปัญหาที่ซับซ้อนใ,นในกรุงเทพมหานครแล้วคนที่จะเคาะเรื่องระบบการจ่ายเงินก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะประธานบอร์ดสปสชปัญหานี้อย่างที่ เห็นไปในเคสเนี้ยยืดเยื้อมา2เดือนแล้วนะครับคุณลุงโรดแล้วก็ยังดูจะมีทีท่าว่าถ้ายังแก้ไม่จบเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะทํำยังไงอย่างทิ้งท้ายไว้เนี่ยคือคลินิกชุมชนอบอุ่นหลายที่เนี่ยเขาไม่มีเงินละเขาขาดทุนเขากําลังจะขอยกเลิกสัญญากับบัตรทองถ้าเขาขอยกเลิกสัญญาเนี่ยนั่นหมายความว่า คุณยายคนเมื่อสักครู่นี้ที่อาจจะมีสิทธิ์ประจํากับคลินิกชุชมชนอบอุ่นสักทีหนึง่งก็อาจจะเกิดสิทธิ์ว่างแล้วก็ไม่รู้ครับว่าจะไปขอใบส่งตัวจัดหน่วยปฐมภูมิไหนอันนี้เป็นสาเหตุที่ทําให้เกิดการรวมตัวกันนะครับมีการรวมรายชื่อถึง400รายชื่อของกลุ่มผู้ป่วยบัตรทองในกรทมเพื่อที่จะมองหาครับมองหาดูว่ามันยังมีความหวังอะไรอยู่อีกบ้างที่จะ ทำให้แก้ปัญหาเรื่องใบส่งตัวได้ก็เลยเดินเข้าไปหาที่กทมอบอกว่าคุณก็มีศูนย์บริการสาธารณาสุขอยู่ประมาณ69แห่งซึ่งถือได้ว่าเป็นหน่วยบริการปฐรมภูมิอยากจะให้ขอเปิด สิทธิ์ในศูนย์บริการสาธารณสุขทั้ง69แห่งของกทมเนี่ยเปิดออกมาให้ประชาชนได้เข้าไปใช้บริการได้ไหมเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยใช้บริการอยู่กับคลินิกชุมชนอบอุ่นเนี่ยท้อใจมากท้อแท้และเหนื่อยละไม่อยากที่จะไปขอใบส่งตัวไม่อยากที่จะไปเจราจาขอใบส่งตัวซ้ําๆหลายรอบก็เลยขอให้กทมเนี่ยมารับช่วงต่อดูแลประชาชนได้ไหมลองไปฟังนะครับว่ากรุงเทพมหานครรับเรื่องนี้แล้วตอบคําถามนี้ยังไงครับ ก็มีการเตรียมข้อมูลในเบื้องต้นนะครับว่าตอนนี้มีประชากรที่ใช้สิทธิ์ปฐมภูมิเด็กประมาณ9 0 0 0 0คนในหกสิบเก้ส่วนาธารสุขเนี่ยเรามีประชากรที่ขึ้นทะเบียนเนี่ยก็หลากหลายกันไปนะครับหลักพันจนถึงหลักหมื่นทีนี้คงต้องขอไปดูพิจารณาทำนีว่าส่วนการการสุขไหนพื้นที่ไหนบ้างที่ยังสามารถรองรับประชาชนหรือประชากรได้เพิ่มมากขึ้นหรือเปล่ารวมถึงต้องหาดูกับทางสปสชแล้วก็ทางเครือข่ายเกี่ยวอุ่นเพิ่มมากขึ้นในระยะยาวต่อไปนะครับ ก็ต้องดูวันต่อไปนะครับว่ากรทมจะรองรับสิทธิ์ของประชาชนกลุ่มที่เป็นกลุ่มใหญ่มากเลยครับผู้ป่วยสิทธิ์ประทองในกรทมที่เขาไม่อยากอยู่กับคลินิกแลวอยากย้ายมาอยู่กับศูนย์บริการสาธารณสุขของกรทมเนี่ยกรทมจะรองรับได้หรือไม่นะครับซึ่งวันจันนี้นะครับคุณชัดชาติซึ่งเป็นผู้ว่ากรทมแล้วก็นายแพทย์เฉลด์เพิ่งที่จะส่งหมายเชิญนักข่าวครับไปดูว่าจะแก้ปัญหาเนี้ยยังไงบ้างอันนี้คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับแต่อีกความหวังหนึ่งของกลุ่มผู้ป่วย บัตรทองในกรทมก็มีความหวังเพราะว่าเพิ่งจะมีการปรับคอรมอไปเพิ่งจะเห็นคุณสมศักดิ์เข้ากระทรวงก็พูดถึงฝากประเด็นนี้ไปถึงรัฐมนตรีคนใหม่ด้วยครับว่าจะสามารถแก้ปัญหานี้ให้พวกเขาได้หรือไม่ครับอยากจะฝากวิงวอนขอให้ท่านรัฐมนตรีคนใหม่อ่ะค่ะท่านสมศักดิ์เทพสุธินนะคะรบกวนช่วยลงมาดูผู้ป่วยกทมหน่อยค่ะตอนนี้พวกเราลำบากกันมากเราไม่อยากจะเป็นประชากรชัน้นสองที่บัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่พวกเราไม่สามารถได้ใช้อ่ะ สปอส,อส,ปอสอชอเขต13ของเราเนี่ยค่ะเป็นเขตเดียวที่ยังมีปัญหาอยู่ท่ทานทาที่เขตอื่นเรามองตากันปิดๆเพื่อนบ้านเราปทุมธานีคุณถือบัตรประชาชนใบเดียวเข้ารักษาโรงพยาบาลได้เลยแต่กลายเป็นว่าเราจะไปรักษาโรงพยาบาลตามใบนัดตามสิทธิ์ที่เราพึงมีที่เรารักษาโรคเหลือรังอยู่แล้วเรายังต้องกลับไปขอคลินิกคุณคะขอเข้าไปรักษาโรคไตหน่อยได้ไหมคะขอเข้าไปรักษาโรคมะเร็งหน่อยได้ไหมคะต่โดนคลินิกปฏิเสธอย่างเงี้ยค่ะคือก็เลยมองว่า อยากจะให้ทางผู้ใหญ่หรือรัฐมนตรีคนใหม่นะคะคุณสมศักดิ์เทสุทิน,เ,นเข้าลง,ลงมาดูแลหรือแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรออีท่านเศรษฐาะคะช่วยลงมาดูหน่อยเพราะณตอนนี้ปัญหาบัตรทองปัญหาใบส่งตัวอันเนี้ยมันยังไม่สามารถที่จะแก้ไขได้โดยโดยตัวย,ย่างยืนเลยะคะ่ะครับและเมื่อถึงวันที่รัฐมนตรีสมศักดิ์เข้ากระทรวงครับผมก็ตามไปที่กระทรวงไปรับคุณสมศักดิ์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีคนใหม่ เนี่ยครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นก็บรรยากาศมนะครับมีข้าราชการมาต้อนรับมากมายนะครับและข้าราชการเหล่านี้แหละเป็น,นกลไกสําคัญที่จะช่วยดูแลให้รักษาทุกที่เนี่ยมันเป็นไปตลอดลอดฟังนอกจากคําถามในเรื่องของกัญชาแล้วก็ยาเสพติดที่อย่างที่บอกไปว่าคุณสมศักดิ์อาจจะเชี่ยวชาญเรื่องนี้แล้วก็ตอบคําถามเหล่านี้ได้ยอย่างฉา,านแต่ถ้าเกิดว่าผมนาคําถามของประชาชนคนเมื่อสักครู่นี้ไปถามกับรัฐมนตรีสมศักดิ์ในเรื่องของใบส่งตัวในเรื่องของนโยบายรักษาทุกที่ในกทม คุณสมศักดิ์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่อาจจะเรียกได้ว่ามือใหม่อาจจะยังต้องมาทําความเข้าใจปัญหาเชิงเทคนิคแต่โดยเซน์แล้วท่านจะตอบปัญหานี้จะตอบคําถามนี้กับประชาชนอย่างไรลองไปฟังคําตอบจากรัฐมนตรีสมศักดิ์ครับเอา30บาทยากระดับ30บาทดีกว่า,า,กเาเรื่องจากถาเรื่องสามสิบบาทเนี่ยครับคือตัดจังหวัดเนี่เราทำชมมา,กกา,า,าวา่าเขาเ้าทุกโรงพยาบาลแต่ว่าท่านก็จะทราบไหมครับว่าคนกระชมมีปัญหาหรือเปล่ เรื่องรักษาทุกที่มากเลยครับต,ต้องไปส่งตัวแล้วก็เห็นว่ามีการการวมถ่กันที่อยากจะเข้ามาเจอท่านด้วยครับดีเลยฮะเดี๋ยวอยากฟังก็เข้ามาเดี๋ยวจะรับได้เต็มที่ไม่มีหลบนะครับพูดคุยกันแล้วก็เราจะปรับสภาพยังไงเพราะในกรุงเทพมีโรงพยาบาลเยอะมีเอกชนก็เยอะอันนี้เราก็ต้องดู อุปสรรคปัญหาในขณะในพื้นที่ถ้าเราทําได้แล้วเนี่ยเราก็ทําแต่ก็จะพยายามให้เร็วเขาบอกว่าทั้งพบบืนท,ที่แก้ไม่ได้คือรับอักเบทุกที่ก็วิจิงเลยนะครับ,รบท,ที่เราาื่องการความกังวลของท่านในกรุงเทพอ๋อครับครับัโอเคขอบขอบคุณมากที่บอกในในกรุงเทพแล้ท่านท่านมองว่าจะไปคุยอะไรยังไงเพระาะว่าท่านเองก็เป็นประธานบองสปรชออด้วยครับครับก็ต้องทําให้ได้นะแต่ว่าเราต้องคุยกัน เราอย่าเพิ่งไปประกาศเลยว่าเอ้ยฉันจะทําอีก3วันทําได้อะไรต่างๆเหล่านี้นเดี๋ยวก็มากันรับไม่ไหวนะครับอันนี้ต้องต้องทำนะแต่ว่าต้องเคลียร์ปัญหาให้หมดนะปัญหาที่ผู้คนเยอะหนาแน่นคลินิกเอกชนก็เยอะต่างๆเนี่ยทำอย่างไรให,ให้ให้ทุกอย่างมาลงตัวเราเค่อยประกาศ ท่ายังยืนยันไหมคะคือก่อนหน้านี้ค่ะเอ่อท่านี่ท่านกล่าวะค่ะเคยบอกว่าภายในปีนี้จะรักษาทุกที่ได้ถึงประเทศนะคะตรงนี้ทางรัฐเิื่อไทยยืนยันข้อตรงนี้ไหมคะท่านก็เรายืนกันอยู่นี่ทุกคนอะนะก็เราก็ต้องยืนยันนะนะแต่ว่าเดี๋ยวจะทําให้เรียบร้อยแต่เราอย่าไปทําแบบหยาบหยาบไปเอานะครับ ก็ยืนยันว่าจะสามารถใช้รักษาทุกที่ได้ทั่วประเทศแต่โจทย์ใหญ่อย่างที่บอกไปคืออยู่ที่กรุงเทพมหานครถ้ากรุงเทพมหานครยังติดปัญหาเรื่องใบส่งตัวเชื่อมต่อข้อมูลไม่ได้ตกลงเรื่องระบบการจ่ายไม่ได้เนี่ยรักษาทุกที่ทั่วประเทศ มันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้จริงนะครัเร,เราให้ฟังเสียงของรัฐมนตรีสมศักดิ์ยาวๆเพราะว่าเรามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เกี่ยวพันกับความเป็นความตายของคนไทยโดยเฉพาะในกรทมที่กําลังมีปัญหาอยู่เนี่ยครับไม่สามารถไปหาหมอได้เนี่ยเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องใหญ่หนึ่งที่อยากจะให้สังคมได้ตื่นตัวไปไม่แพ้ในเรื่องของทั้งยาบ้าและกัญชาซึ่งเดี๋ยวเราคงได้มาพูดคุยกันต่อที่นี้ถามว่าปัญหานี้จะมีทางออกยังไงนะฮะโฟกัสแค่เฉพาะพื้นที่ในกรทม ผมก็เลยไปถามกับนักวิชาการที่ซึ่งเป็นคนที่วิจัยระบบสาธารณสุขเขตเมืองเขาก็บอกว่าจริงๆควรจะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจ่ายครับรูปแบบการจ่ายเงินจากบัตรทองไปยังหน่วยบริการเนี่ยทุกวันนี้มันเป็นเหมาจ่ายอยู่เมื่อก่อนเป็นแบบจ่ายรักษาเท่าไหร่ก็จ่ายตามจริงแต่พอเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้มันก็เกิดปัญหาตามมาเพราะฉะนั้นจุดสมดุลของเรื่องนี้จะเป็นยังไงลองไปฟังข้อเสนอนะครับจากนักวิชาการที่ศึกษาเรื่องนี้ครับ หลักของชาวบ้านตอนนี้คือเรื่องการต้องไปขอไปส่งตัวเนาะแล้วก็พอไปขอแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าจะได้บางที่ก็โดนปฏิเสธมาทีนี้เนี่ยถ้าจะให้คิดไวๆนะครับผมคิดว่ารูปแบบการจ่ายเนี่ยมันควรจะยืดหยุ่นแล้วก็ผสมผสานหน่วยบริการปฐมภูมิเนี่ยเขาก็อยากได้เงินสักก้อนหนึ่งเพื่อให้เขาเลี้ยงตัวเองได้เนาะคือเป็นเงินที่เขาซีเคียวแล้วว่าเอ้ยถ้าคุณได้ก้อนนี้ไปคุณพอที่จะให้บริการเบื้องต้นกับคนไข้ได้ โรงพยาบาลเขาก็อ,อยากได้ความมั่นคงเหมือนกันว่าให้การรักษาแล้วได้เงินเช่นกันเนาะผมคิดว่ามันต้องเคลียร์คัดเงินก้อนเนี่ยครับว่าโอเคเงินที่ให้ปนภูมิสักก้อนหนึ่งเงินที่ให้โรงพยาบาลสักก้อนหนึ่งมันจะมีเงินที่มันยืดหยุ่นเนาะถ้าใครสามารถทาผลงานได้ดีก็เอาเงินก้อนนี้ไปหรือว่าถ้าคุณประหยัดค่าใช้จ่ายได้เงินที่มันจะถว่มาให้คนทุกฝ่ายเนี่ยมันก็จะได้ดังนั้นผมคิดว่ามันอาจจะต้องมีรูปแบบการเงินที่ เปลี่ยนไปใหม่จากแบบเดิมครับแต่เป็นแบบที่ผสมผสานแล้วก็ทุกฝ่ายตกลงร่วมกันแล้วก็ยอมรับที่ทจะรับกันจ่ายเงินแบบนี้ครับครับก็รัฐมนตรีสมศักดิ์ก็ยืนยันนะฮะว่าจะไปศึกษานะก็แล้วก็ทําให้เรียบร้อยไม่อยากจะทําให้มันหยาบๆนะครับก็ต้องดูว่าหลังจากนี้นะครับจะมีท่าทีเป็นอย่างไรเพราะว่าเสียงเมื่อสักครู่ก็เป็นเสียงของคุณวชิรวิทย์นะฮะที่ถามในเรื่องของใบส่งตัวก็คาดว่าหลังจากนี้คุณวชิรวิทย์ก็คงจะนคำคำตอบอีก อีกรอบหนึ่งนะฮะว่าสรุปแล้วจะเรียบร้อยในรูปแบบไหนกลับมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ,รบช่วงนี้ขอบคุณคุณวัชรวิทย์มากนะครับ